สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์คค่ะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลมาแล้วนะคะ นัดกันค่ะทุกวันอังคารพุธพฤหัสบ่ายสองครึ่งนะจะมีสุดยอดกูรูจากหลากหลายสาขาวิชาเลยนะฮะมาพูดมาคุยมาเล่าให้คุณผู้ฟังให้ฟังแล้วเราก็จะได้เอาไปใช้นะเวลาจะไปตัดสินลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะแต่วันนี้สุดยอดกูรูของเราเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะกูรูด้านกฎหมายของเราค่ะท่านอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่ณรงค์ครับวันนี้มีประเด็นที่คุณผู้ฟังเขาฝากมาเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะรู้มากเลยเรื่องของการขายรถกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปเซ็นค้ำประกันโอ้โหทำไมผมต้องมาเจอแจ็คพอตมีคดีความห้อยตามหลังอย่างเงี้ยมันก็ลำบากอยู่แล้วนะพี่
ครับ ครับ
เยอะไหม
เยอะ เกิดขึ้นมาก เพราะว่าบริษัทไฟแนนซ์เองเนี่ย เวลาจะปล่อยเงินกู้เนี่ยนะครับ เขาก็ต้องการความมั่นใจนะครับต้องการความมั่นใจ
ค่ะ
โดยเฉพาะลูกหนี้อย่างเดียวเนี่ย เขาก็ไม่เชื่อว่าลูกหนี้จะมีเงินเดือนรายได้เพียงพอ แต่ส่วนมาก คือจริงซื้อรถ เช่าซื้อรถเนี่ย ถ้าเราไม่อยากที่จะหาคนค้ำ เราก็ดาวให้มันสูง สมมติเราดาวสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไม่ต้องหาคนค้ำแล้ว
อ
ผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าดาว
ื
หกสิบ
ม
หรือดาว ห้าสิบ ผมบอกตรงๆ ผมซื้อรถทุกคันนะ ผมไม่เคยมีคนค้ำเราเก็บเงินให้ได้ก่อน
เพราะเราเก็บเงินให้ได้แบบเป็นก้อนใหญ่
รถ สองล้านเนี่ย เราดาวสัก หกแสน เจ็ดแสน เนี่ย เราไม่ต้องค้ำแล้ว
อืม แล้ว
นึกออกไหมครับ
ได้ค่ะพี่ณรงค์แล้วการไม่มีคนการที่เราไม่ต้องใช้คนค้ำมันดีกว่าการใช้คนค้ำยังไง
มันดีครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปให้เดือดคนอื่นเดือดร้อน เวลาเราพลาดก็พลาดคนเดียว
มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ถูกต้องครับ
คนอื่นก็จะได้ไม่ต้องมาเป็นนายประกัน
คือคือที่ปัญหา ผมบอกนิดนึงพี่น้องประชาชน ปัญหาของผมที่ไม่ต้องการคนค้ำ เพราะผมเองเป็นอัยการ
ความจริงพี่หาคนค้ำง่ายมากเลยนะ
ไม่ครับ เราไปค้ำคนอื่นไม่ได้ เขาไม่รับ อัยการผู้พิพากษาตำรวจเนี่ย ไฟแนนซ์ไม่รับเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาขี้เกียจทะเลาะกันกับตำรวจอัยการศาล เขาบอกตรงๆเลย
เอาเหรอ
นะครับ เราเคยไปค้ำ เขาบอกอัยการไม่รับ เราก็บอกเอ๊ะแปลกมากเลยนะ
ทั้งที่เป็นอาชีพที่น่าเชื่อถือนะ
นะครับ จริงๆอะ จริงๆเป็นอาชีพที่น่าเชื่อถือแต่เขาไม่รับ เขาไม่เอา เขาไม่ ไฟแนนซ์บอกผมไม่อยากทะเลาะกับอัยการผู้พิพากษา
โอ้ยงั้นพี่สู้ปุ๊กไม่ได้ของปุ๊กเป็นนายประกันได้ง่ายกว่า
เพราะฉะนั้นเราเองก็ ของเราเองก็เลยค้ำประกันใครไม่ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะเรา เราไม่รู้จะ ให้คนอื่นค้ำเราก็ไม่ได้นะครับเพราะเรา
ไฟแนนซ์เขาไม่อยากยุ่งไงคะอืม
ใช่ แต่เรา เราก็เลยซื้อเรานะ ท่านซื้อให้ดาวให้สูง
อืม
ท่านเก็บเงินให้ได้ พร้อมที่จะมี
อืม
แล้วท่านก็ผ่อนน้อย มันก็ได้สบายสบาย
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อมีความจำเป็นเนี่ย การค้ำประกันก็ถือเป็นสัญญาทางแพ่ง
อือฮึ
นะครับที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ โดยใช้บุคคลค้ำ หรือหลักประกันค้ำ ไม่ใช่ว่าเราค้ำรถเนี่ยบางที ถ้าเราไม่มีคนจริงๆ เราก็เอาหลักทรัพย์อย่างอื่นได้ แต่ที่ไฟแนนซ์ชอบที่สุดก็คือข้าราชการ
อา
อ่าไฟแนนซ์บอกถ้ามีข้าราชการนี่ผมเอา สี่ สาม สี่ สี่ผมเอาหมด
หนียากค่ะหนียากอืม
นะครับ อ่านี่ยากเพราะว่าเขาสามารถจะไปขอให้ทาง
หน่วยงาน
หน่วยงานหักเงินได้หรือมิฉะนั้นก็มีเงินเดือนแน่นอน
อื
นะครับถามว่าหนีไม่พ้นก็ต้องค้ำนะครับพอต้องค้ำแล้วก็เป็นข้อกฎหมายขึ้นมาว่าค้ำประกันคืออะไรคนค้ำต้องรู้ก่อนว่าค้ำนี่คืออะไร
ม
บางคนยังไม่รู้เลยค้ำคืออะไร
แล้วค้ำคืออะไรอะคะพี่ณรงค์
ค้ำก็คือการที่เราเอาตัวตัวของเราเองเนี่ยนะครับไปผูกพันกับเจ้าหนี้ว่าสัญญากับเจ้าหนี้ว่าเราจะชำระหนี้นั้นถ้าลูกหนี้ไม่ชำระ เต็มเต็มไหม
ถ้านายกไม่จ่ายเงินค่าผ่อนรถ
ถูกต้อง
ผมเนี่ยจะจ่ายให้คุณเอง
เต็มเต็มไหม
ไม่อยากจ่ายอะ
แล้วถึงเวลาไงครับผมไม่รู้นะเนี่ยว่าถ้าผมต้องเอาที่ผมก่อนผมไม่รู้นะเนี่ยอย่าบอกว่าไม่รู้
เขาบอกว่าเขาแค่ขอยืมชื่อ
<laughs> อย่าบอกว่าไม่รู้ครับพี่น้องประชาชนเพราะคุณเขียนเลยว่าข้าพเจ้าขอสัญญาว่าหากนายกไม่ชำระหนี้ตามสัญญาข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ข้าพเจ้าจะรับผิด
อ
เพราะฉะนั้นอืย่าบอกว่าไม่รู้นะครับ
ม เขาไม่ฟังใช่ไหมพี่
ไม่ฟังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อ๋อ
ในกรณีกฎหมายค้ำประกันปัจจุบันนี้นะครับการเป็นลูกหนี้ร่วมเหมือนสมัยก่อนไม่มีแล้ว
อือฮึ
แต่เดิมเนี่ยเจ้าหนี้จะฟ้องลูกหนี้ร่วมกัน
ค่ะ
ให้รับผิดก็คือเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ก็ขอให้ศาลบังคับให้จำเลยที่หนึ่งที่สองร่วมกันชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ร่วมกันเลยนะต่างกันนะคำนี้นะ
อา ก็คือคนที่ซื้อรถกับนายประกัน
ร่วมกันเลยนะลูกหนี้ร่วมเมื่อไหร่เนี่ยเจ้าหนี้จะบังคับเอาจากใครก็ได้ก่อนก็ได้หลังก็ได้ บางคนถึงโกรธไงก็ทำไมไม่ไปเอาไปลูกหนี้ก่อนมาเอาที่ผมก่อนก็เขาไปสืบทรัพย์ลูกหนี้แล้วเขาไม่เจอ
เออ มันไม่มี
อ่าแล้วบอกว่ามันมีมันมีมีก็นำชี้ที่เขาบอก
มันมีมันก็ผ่อนไปแล้ว
ถ้าคุณไม่นำชี้ผมก็ยึดของคุณนั่นแหละนายประกัน
อ๋อ พี่ณรงค์งั้นเวลาเราไปเซ็นค้ำประกันน่ะ เราระบุในสัญญาค้ำประกันได้ไหมว่า ให้บังคับเอาจากคนซื้อก่อนผมนะ
อันนี้พูดถึงกฎหมายเก่านะถามว่าคุณเป็นเจ้าหนี้คุณยอมไหม อ่ายิ้มเห็นไหมคุณก็ไม่ยอมเพราะคุณเป็นเจ้าหนี้คุณต้องบอกลูกหนี้ร่วมแต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้ว
อะฮะ
เพราะกฎหมายค้ำประกันแก้ไขใหม่นะครับสักสักนานแล้วล่ะสักห้าเจ็ดห้าแปดมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
อา
แก้เป็นนี่น่าจะเป็นยุคที่มีการคสชสภาเดียวนั่นแหละเขาออกกฎหมายได้ว่า กรณีเป็นนายประกันนะครับ จะให้นายประกันรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมไม่ได้แล้ว
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
แล้วต้องรับผิดแค่ไหนอะคะ
ก็รับผิดแค่ไหนว่า ให้บังคับชำระหนี้ให้จำเลยชั้นที่หนึ่งเนี่ยคือลูกหนี้ชั้นต้นเนี่ยชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้แปดแสนบาท หากจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระหนี้หรือยึดทรัพย์จำเลยที่หนึ่งขายทอดตลาดไม่ได้จึงให้จำเลยที่สองชำระหนี้ เห็นไหมครับ
แล้วมีกำหนดเวลาไหม
ไม่ก็สิบปีไงครับ
โอ้ งั้นในสิบปีคุณจะไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับผมนายประกัน
ถูกต้องอ่าถูกต้องจนกว่าเขาจะไปยึดทรัพย์จำเลยที่หนึ่งแล้วหาไม่เจอ
ก็ ค่อยชั่วหน่อย
คราวนี้จึงกลับมาหาทรัพย์จำเลยที่สองคือนายประกันแล้ว
โอ้แต่ก็ตั้งสิบปี
แล้วก็ยื่นคำร้องต่อศาลว่า นายเรียนศาลนะครับตามที่ผมบังคับคดีนั้นปรากฏว่าผมสืบทรัพย์จำเลยที่หนึ่งแล้วไม่มีทรัพย์จำเลยที่หนึ่งไม่สามารถชำระหนี้ได้จึงขอยึดทรัพย์จำเลยที่สอง อ่านั่นคือต่อไปนะครับ
อืม
ในกรณีที่ จำเลยที่สองบอกว่าโอ้โหตายแล้วคุณบอกกี่ปีใช่ไหม แปดปีแล้วยังไม่ได้ยึดเก้าปีแล้วยังไม่ได้ยึดแต่ทรัพย์สินจำเลยที่สองมีดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วครับ
ไป อา
<laughs> เนี่ยครับนายประกันยังไงก็โดน
แล้วมาเอาดอกเบี้ยกันในประกันเหรอคะ?
ก็ถูกคำพิพากษาชำระหนี้เท่านี้จนถึงดอกเบี้ยระหว่างจนศาลตัดสินจนผลวันชำระเสร็จนายประกันบางคนต้องเดินไปหาสหกรณ์นะครับ
คืออย่างงั้น
ท่านประธานครับช่วยช่วยช่วยบังคับหนี้ผมก่อนแล้วกันขายขายไปเลยผมเข้าไปเอาคืนที่ลูกหนี้ ขอให้ยึดทรัพย์นายประกันซะเลยนะครับเพราะว่าผมสละสิทธิ์ที่จะไปยึดทรัพย์จำเลยที่หนึ่งก่อนมีมาขอปรึกษาเราอย่างนี้
โอ้
นี่คือนายประกันบางคนเขารับผิดชอบ
นี่เรา เราจะคิดว่าเราโชคดีว่ามีระยะเวลาปลอดภัยให้เราตั้งสิบปี
เห็นไหม
เผื่อว่า คือคนซื้อรถจะมีเงินไปจ่าย อุ๊ย แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีเงินไปจ่าย เราต้องจ่ายดอกด้วย
ถูกไหมครับให้ชำระดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าหรือร้อยละสามหรือที่เขียนไว้ในสัญญาร้อยเท่าไหร่ล่ะเขาก็รอไปเรื่อยๆดอกเบี้ยก็เดินครับ นายประกันบอกตายแล้วผมสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีผมรอไม่ได้หรอกครับ ไม่มีมันไม่มีแน่นอนแล้วลูกหนี้มายึดทรัพย์ผมเลยผมขอสละสิทธิ์ครับที่ศาลบอกว่าให้สืบทรัพย์จำเลยที่หนึ่งก่อนถ้าสืบไม่ได้มาเอาที่ผมจำบัดนี้มาเอาที่ผมได้เลยครับนายประกันมาขออย่างนี้ครับนี่คือหัวใจของคนบางคนที่เขา เขากลัวว่าเขาจะมากกว่านี้แล้วไงครับนายประกันที่ได้ชำระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้วมีสิทธิ์ไล่เบี้ยกับทรัพย์สินของลูกหนี้ได้
รับผิดชอบ แล้วเขาจะมีให้เบี้ยไล่เบี้ยไหม?
ก็สิบปีอีกเหมือนกัน ก็ต้องไปฟ้องศาล
ไปไล่กับลูกหลานเขาได้ไหมคะ?
ถ้าเขาตายก็ต้องมรดกเขาก็มีก็ยังอยู่ไม่มีเลย
อะ ไม่ หมายถึงว่า โอ้ ไม่ได้หรอกเนาะ ถ้าเกิดสมมุติตัวคน คนซื้ออะไม่มี
ลูกหนี้ยังอยู่
อ่า ตัวลูกหนี้อะไม่มี แต่ลูกของลูกหนี้อะ
ครับ เขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เป็นลูกหนี้เรา
มี ไม่นับเนาะ
ถูกต้องครับ
เมีย เมีย เอางี้
ก็สินสมรสถ้ามีไหม
อย่างงี้แล้วกัน ตัวสามีไปซื้อรถน่ะไม่มีเงิน แต่เมียมีเงิน
อ่าถ้าถ้าหนี้นี้เป็นหนี้ที่ก่อภาระผูกพันขึ้นมาเพื่อที่ไปนำรถไปขายของด้วยกันขับรถขนส่งผลไม้ขับรถไปขายตลาดไทยไอเนี้ยเป็นสินสมรสนะครับเขามีสินสมรสกันไหม อ่าสินคันนี้รถคันนี้เป็นสินสมรสนะถ้ามาถึงเนี่ยนะครับ
ถ้าซื้อมาใช้ส่วนตัวล่ะคะ?
ใช้ส่วนตัวก็โอเคนะมันสินสมรสอยู่แล้วมันมาระหว่างสมรสกันนะครับแต่ถามว่า
เนาะเออก็ยังได้หน่อย
ในเขาเองสองคนเนี่ยอยู่กินกันนอกจากรถคันนี้ก็มีทรัพย์สินไหมถ้ามีทรัพย์สินก็ไม่ต้องมายึดนายประกันดิ
ก็ไปเอาของเมียเขาสิ
ถูกต้อง
อืม <chuckles>
นะครับ
แต่ถ้าไม่มี ก็เป็นเรา
นายประกันก็มีสิทธิ์นะครับนายประกันก็มีสิทธิ์เกี่ยงนะว่าเอ้ยเขามีทรัพย์สินแต่เป็นสินสมรสอยู่กับเมียกับเขาในคนละครึ่งกันอยู่บ้านในชื่อเมียแต่ได้มาหลังสินสมรสคุณต้องนำชี้นะ คุณต้องบอกเจ้าหนี้ให้ได้ว่าอย่ามายึดผมก่อนไปยึดที่บ้านเนี่ยเป็นสินสมรสไปแบ่งเอาขายทอดตลาดบ้านก่อนสิแล้วเมียก็ไปกันส่วนเอาเองครึ่งหนึ่ง
อ๋อ อืม หรือไม่งั้นไปดูลูกเขารวยไหม ถ้าลูกเขารวยแล้วลูกเขาเป็นไรไปก่อน ลูกเขาก็จะมีมรดกคืนพ่อแม่อุ๊ย
มรดก อ่าก็โอเคครับอ่า
แต่มันลุ้นยากมากเลยนะจะไปแช่งเขาตายเราก็ไม่ใช่อะ
ถูกต้องครับ นะค้ำประกันนี่คือ คือยังไงก็หนีไม่พ้นครับคุณปุ๊กเพราะฉะนั้นไอ้พวกค้ำประกันพวกนี้บางคนหนักกว่าค้ำประกันก็คือเอาชื่อของตัวเองไปใส่แล้วเอารถให้คนอื่นใช้
อืม อุ๊ย
หนักครับคุณปุ๊กก็คือเอ่อซื้อรถให้หน่อยสิไม่มีตังค์หลานมาบอกหลานขายก๋วยเตี๋ยวขายกับข้าวขายรถพุ่มพวงอะไรก็แล้วแต่พอสุดท้ายเป็นคนดีตั้งใจทำงานก็เลยเอาชื่อเพราะหลานเพิ่งทำงานนี่ตัวเองทำงานมีรายได้ก็เอาตัวเองไปใส่ชื่อเช่าซื้อแล้วให้หลานผ่อนแล้วตอนมาเขาทะเลาะกันสองคนผัวเมียเป็นไงครับ
อืม เขาเลิก
ไปทั้งรถไปทั้งคน ถ้าปากใต้บ้านเราสมุยก็ไปทั้งโซ่ไปทั้งลิงครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่หนี้ให้เรา
ก็เราก็ตามก็หาไม่เจอรถอ่ะสามีมันเอาไปแล้ว แล้วรถอยู่ที่ไหนไม่รู้แล้วไฟแนนซ์เองนะครับโทษทีนะเขาไม่ตามให้เรานะครับ
อ้อ
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเราไปมอบอำนาจจากไฟแนนซ์ขอไปฟ้องแพ่งฟ้องอะไรเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์เขาไม่มอบเขาไม่สนใจเขาฟ้องอย่างเดียวเขายึดทรัพย์อย่างเดียว
อ้าวแล้วเขาไม่อยากให้เราหารถคืนเจอเหรอ
ก็ไม่สนใจเขาฟ้องจากคุณก็ได้เต็มอยู่แล้วไปหารถคืนทำไมอีกก็ไปจ้างบริษัทอื่นมาเอาซอสไปตามรถก็เสียอีก สามพัน ห้าพัน
ถ้าเราประกันชั้นหนึ่งล่ะพี่
ประกันชั้นหนึ่งรถไม่ได้หายนี่ครับ
อ๋อใช่
<laughs> รถไม่ได้หายครับอย่าสับสนนะครับ
เอ่ออันนี้ไม่เหมือนกับรถหายเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาขโมยเฮ้ยเขาอาจจะเราจะว่าเขาขโมยไปได้ไหมฮะ
ก็ได้ยักยอก อ่าได้ยักยอกถ้ายักยอกนี่ก็คุณส่งมอบให้เขาไปนะครับแล้วก็เบียดบังนะครับอ่าก็ว่ากันไปเรื่องยักยอกถ้าพนักงานสอบสวนรับแจ้งความก็ไปออกหมายเรียกหมายจับมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนบอกต้องการจะเอาตัวของมอบอำนาจจากเช่าเช่าซื้อเพราะคุณเองก็ยักยอกไอ้โน่นก็รับของโจรนะครับเพราะจริงๆเราเองต้องใช้ผิดกันหมดนะครับ
อื ม ค่ะ อืมผิดกันทุกคน อืมเข้าใจ
ไม่ควรทำเลยครับ
อย่างนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ฟังที่เคารพช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยปีหกสาม หกสี่หรือแม้แต่ตอนนี้ปีหกห้าก็ตาม
ครับ
มีหลายเพจเลยนะพี่ณรงค์คุณผู้ฟังที่เคารพที่เป็นเพจขายรถมือสอง
อ๋อครับ
โอ้โห แล้วก็แบบ ขายดีกันนะหมายถึงว่ามีคนเข้ามาเป็นสมาชิกอัพกันอุตลุดซื้อขายกันแล้วก็ปัญหามันก็มีมาด้วยนะคุณผู้ฟังเขาเขาซื้อขายกันอ่ะเขาแบบ
ครับ ครับ
เอาเงินให้กันอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งไฟแนนซ์ให้อ่ะพี่
ครับ
เป็นเรื่องอ่ะ
ใช่นะครับต้องระวังนะครับเราเนี่ยไปเช่าซื้อ
อือฮึ
กรรมสิทธิ์ยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ แล้วเราไปขายเต็นท์รถทำไม่ได้นะครับ
อืมอืม
ขายเต็นท์รถเราทำไม่ได้ครับเรายักยอกนะครับเราเอาทรัพย์สินของผู้อื่นที่อยู่ในความครอบครองของเราเอาไปขายกับผู้อื่นเนี่ยคือเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองหรือผู้อื่นโดยทุจริต
แต่ถ้าเกิดเราไปคืนไฟแนนซ์เราก็ถูกหักเงินมันก็ไม่คุ้มนะพี่เราก็ไม่ได้เงินคืน
ครับแล้วเอาไปให้ขายกับไฟขายกับตัวของเต็นท์รถ แล้วก็เอารถให้เข้าไปแล้วเอาเงินเข้ามานะครับสมมติอ่ะ
อืม โอนลอยไว้อะพี่เขาให้โอนลอยไว้
ก็ถูกโอนลอยไม่ได้เพราะไม่มีกรรมสิทธิ์ยังชื่อเป็นของไฟแนนซ์อยู่เลยแต่ทำสัญญาซื้อขายกันแล้วไฟแนนซ์ก็รับปากว่าขายเท่าไหร่
อ๋อ โอ้ยตาย ค่ะ
ขายห้าหมื่น
อ่า
รถซื้อมาเท่าไหร่ครับหกแสนผ่อนมาแล้วเท่าไหร่แสนหนึ่งงั้นผมขายอีกห้าหมื่นคุณเอาเงินมาให้ผมห้าหมื่นคุณก็ลดไปแสนนึงคือค่าเช่าใช้ไปแล้วตอนนั้นใช่ไหมครับ
แสนห้า แล้วเราโอนไม่ได้ด้วยใช่ไหมพี่
โอนไม่ได้เลยครับเพราะสมุดทะเบียนยังอยู่กับไฟแนนซ์นะครับ เล่มทะเบียนนะครับมันอยู่กับไฟแนนซ์
แล้วที่บอกโอนลอยโอนลอย
โอนลอยต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วขายเต็นท์
อ๋อ
อันนั้นก็ขายเต็นท์อีกแบบหนึ่งแต่นี่คือเราส่วนมากจะเอารถเช่าซื้อเนี่ย ไปขายเต็นท์ต่อเพราะเราผ่อนไม่ไหว
เราไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้น
ไม่มีสิทธิ์ครับเป็นการเบียดบังเอาทรัพย์นั้นนะครับเป็นของไฟแนนซ์เป็นของตนเองโดยทุจริต
พี่ณรงค์
นะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเราคิดแบบรอบคอบนะถ้าเราทำสัญญากับคนซื้อรถเราต่อว่าคุณจะต้องผ่อนรถให้ไฟแนนซ์เป็นประจำทุกงวด
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่ผ่อนถือว่าคุณผิดสัญญาคุณต้องชดใช้อะไรเงี้ย
ครับ
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้เยอะเลยครับช่วยติดคุกได้เยอะเลยเพราะยิ่งเป็นหลักฐานขึ้นมาครับ
ฮะ
ตอนแรกส่งให้เฉยๆยังดูเป็นแค่ต่างว่ายืมได้ อันนี้ยิ่งมีหลักฐานเลยว่าขายเลยครับไม่ต้องสืบพยานเลยครับ
ไม่ก็เอาไว้เอาเรื่องกับคนที่ซื้อเราไงเผื่อเขาเบี้ยวไง
ก็เบี้ยวก็บังคับกันได้บุคคลละสิทธิ์ไง
เอาให้เป็นยังไงฮะ
แล้วก็พวกนี้มันตั้งขึ้นมาก็ของเขาไม่เอาเขาไม่จ่ายอยู่แล้ว ลองดูเอาง่ายอย่างนี้ลองวันนี้นะครับใครที่มีรถลองโพสต์ก็ไปดูใน Facebook ก็ได้
นี่ดิฉันโง่ออกอากาศเลยนะเนี่ย <laughs>
ไม่คุณถามถูกนะชาวบ้านทำอย่างนี้จริง
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ฟังเราก็เหมือนเหมือนกัน
ทำอย่างนี้นะครับตอนนี้เสียไปสี่สิบห้าสิบล้านนะครับล่าสุดนี่ครับเพิ่งมาร้องเนี่ยครับเอาอย่างนี้นะครับท่านลองเข้าไปใน Facebook บอกว่าเข้าไป search หาเลยชมรมผ่อนไม่ไหว นะครับหรือสมาคมผ่อนไม่ไหว
มีชมรมนี้ด้วยเหรอ
มีด้วยถ้าไม่คำใช้ใช้ชื่อนี้แหละนะครับ
ชื่อตรงตรง
แล้วจะมีคนมาติดต่อท่านเลยครับรถเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ครับรถเก้าแสนนะครับผ่อนไปแล้วแสนหนึ่งขายสักห้าหมื่นห้า พรุ่งนี้มาเลยครับพร้อมสัญญาซื้อขายเหมือนที่คุณบอก สัญญาซื้อขายกันห้าหมื่นห้ารับรถไปแต่วันนี้ผู้ซื้อสัญญาว่าจะไปผ่อนไฟแนนซ์ต่อ นะครับแล้วก็ผ่อนกี่งวดครับไม่เกินงวดเดียวครับหายเลยครับ บอกว่าแต่เขาก็ผ่อนนะครับผ่อนให้ดิฉันตั้งสองงวดและตอนนี้แหละครับหายไปแปดงวดแล้วค่ะไฟแนนซ์ก็มาทวงนะครับคราวนี้มาทวงไม่พอบางคนมานั่งอยู่ไฟแนนซ์ฟ้องแล้ว ฟ้องแล้วเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ได้สนใจบอกคุณไปบอกไฟแนนซ์นะให้มอบอำนาจให้คุณมาแจ้งความคันนี้เขายักยอกรถคุณไปพอตำรวจบอกซื้อขาย เพราะคุณทำสัญญาซื้อขายกันนะคุณกับคนที่รับซื้อไปอ่ะไม่ได้ยักยอกคุณขายเข้าไปแล้วคุณเอาเงินเข้ามา
อืม อืม ๆ ๆ อ้าว แล้วเราไม่มีสิทธิ์ขายรถที่เรา ผ่อนมาส่งเหรอ?
ไม่มีครับเพราะว่าขายคือเจ้าของกรรมสิทธิ์โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้กับผู้ซื้อและผู้ซื้อตกลงชำระราคานั้น เพราะฉะนั้นคุณจะขายคุณต้องมี
เอาอย่างงี้
กรรมสิทธิ์ก่อน
อย่างงี้ได้ไหมพี่ณรงค์ ปุ๊กอะไปดาวน์รถมาแล้วปุ๊กก็ผ่อนไม่ไหวจริง
ครับ
ๆ แล้วปุ๊กก็ไปถามคนที่ปุ๊กรู้จักว่าซื้อรถต่อหนูไหมเนี่ย
ครับ
หนูผ่อนไว้แล้ว เอ๊ย หนูดาวน์ไว้แล้ว แล้วหนูก็ผ่อนไปแล้ว หนูอะไม่ขออะไรมาก หนูขอแค่ก้อนหนึ่งเล็ก ๆ ครึ่งหนึ่งของที่หนูดาวน์
ครับ
สมมุติหนูดาวน์ ห้าหมื่น
ครับ
หนูขอแค่ สองหมื่นห้าพัน พอ
อ่ะ
แล้วพี่ไปผ่อนต่อกับไฟแนนซ์
ครับ
เดี๋ยวหนู หนูพาพี่ไปคุยกับไฟแนนซ์เลย
ครับ
อ่า พี่ไปคุยกันเองกับไฟแนนซ์เลย พี่ไม่ต้องเสียค่าดาวน์ด้วย เสียแค่นิดหน่อย เพราะพี่ให้หนู สองหมื่นห้าพัน อย่างนั้นได้ไหม?
ได้ครับต้องไปทำกับไฟแนนซ์ไปเปลี่ยนสัญญาไฟแนนซ์ก็จะประเมินคนที่มากู้ว่าเขามีสภาพที่จะผ่อนชำระในยอดที่เหลือได้หรือไม่
แล้วไฟแนนซ์เขาจะยอมไหมคะ? อ๋อ
ก็เขาต้องผ่อนก็ตอนคนขอไฟแนนซ์คุณประเมินไหมล่ะ
เราก็ถูกประเมิน
รายได้อาชีพอะไรนะครับ
อ้าว แล้วถ้าเกิดคนเขาซื้อต่อรถเราไปเจอไฟแนนซ์ แล้วไฟแนนซ์บอก ผมไม่เชื่อเครดิตคนนี้ผมไม่
ไม่เชื่อก็ต้องเอาเงินสดไปจ่ายไฟแนนซ์เอารถไปสิครับ ถูกไหมครับ
โอ้โฮ
อ่า นะครับคุณต้องเปลี่ยนสัญญานะครับถ้าจะผ่อนคุณต้องไปเปลี่ยนสัญญาครับไฟแนนซ์คิดค่าเปลี่ยนสัญญานะค่าดำเนินการทางเอกสารประมาณพันสองพัน
ก็โอเคพันสองพัน
แล้วก็เปลี่ยนสัญญานะครับแล้วก็คุณผ่านไฟแนนซ์คุณนั้นก็เอาเปลี่ยนชื่อรถไปคุณก็จบไป ทำอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง
เราเราจะไม่ถูกฟ้องร้องใช่ไหมคะ?
ทำอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง
อันนี้คือเราจะใช้ได้กับคนที่มีจิตใจดีและมีเจตนาจะซื้อรถ ไป ไปใช้จริง ๆ เป็นเจ้าของรถจริง ๆใช่ไหมพี่
ถูกครับ ถูกครับ
ถ้าเป็นผู้มิจฉาชีพเขาจะยอมเราไหม?
เขาไม่ทำครับ <laughs> มิจฉาชีพจะไปเปลี่ยนสัญญามาผูกพันตัวเองทำไมล่ะครับนะครับนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเจอนะครับแล้วมานั่งอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรเพราะตัวเองเนี่ยนะครับเป็นหนี้ไฟแนนซ์ไปแล้วตอนนี้
<chuckles>
นะครับไฟแนนซ์ก็มาทวงถามเขาไม่แจ้งความให้ไม่มอบอำนาจให้นะครับไม่ไปตามรถให้ด้วย เขาบอกไม่ใช่หน้าที่ของผมคุณต้องเอารถกลับมานะครับ
พี่ณรงค์ ถ้าเราแกล้งไปแจ้งความว่าคนคนนี้ขโมยรถเราได้ไหม
แจ้งความเท็จไม่ได้นะครับเพราะ
เพราะบางทีมันไม่ได้มีการทำสัญญากันน่ะ เขาแค่เอาเงินมาให้เรา ห้าหมื่น แล้วก็
ครับ
เอากุญแจรถไป แล้วเขาบอกเขาจะส่งไฟแนนซ์ให้เราตามเลขบัญชีที่เราให้ไป
ครับ
เราก็ไปบอกตำรวจได้ไหมว่าถูกขโมย
ครับแจ้งความต้องระวังนะครับมันถูกขโมยเนี่ยว่าขโมยที่ไหนขโมยไปเมื่อไหร่วันเวลานะครับเวลาก็สอบมาก็เป็นแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ขโมยแต่เหมือนกับเขามายืมรถเราไปใช้ มิจฉาชีพเขาไม่กล้ามาสู้หน้าตำรวจหรอก เราพูดฝ่ายเดียว นี่คุณผู้ฟังดิฉันพูดจาอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเราไปแจ้งความกับพนักงานตำรวจเนี่ยครับมันต้องแจ้งความจริงผู้ใดแจ้งความเท็จนะครับมีความผิดนะฮะแล้วก็ถ้าแจ้งความว่าเขาทำผิดคดีอาญาซึ่งมีโทษหนักกว่าที่เป็นจริงก็ผิดอีก
อืม อืม อย่างนี้เราอ่ะผิดแน่นอนถ้ากับไฟแนนซ์
ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่คนที่มาซื้อรถเราต่อเนี่ยเขาผิดกฎหมายอะไรกับเราล่ะคะ
รับของโจรเพราะว่าผู้ใดเนี่ย
ใครเป็นโจร
ก็คนรับซื้อเป็นรับของโจรเราเป็นโจรเนี่ยเรายักยอกไปไง
ว้าย อ๋อ
เรายักยอกไปไงครับผู้ใดนะครับโดย
เราเป็นโจร
ผู้ใดครอบครองทรัพย์ผู้อื่นเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองและของผู้อื่นโดยทุจริต
ฮะ เราคือโจรอืม
แล้วเบียดบังเป็นทุจริตนะครับผู้นั้นยักยอกทรัพย์
อืม
แล้วก็ผู้ใดนะครับเอาไปเสียนะครับหรือรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งของที่รู้ว่าได้มาจากการทำผิดฐานลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงเจ้าพนักงานยักยอกอะไรพวกนี้เป็นความผิดฐานรับของโจรก็เนี่ยครับผิดทั้งคู่นะครับ
แต่โจรน่ะมักจะไม่โดนจับ แต่เราอ่ะมักจะโดน
โดนครับโดนถ้าไฟแนนซ์แจ้งความก็โดนหมดนะครับ
อ๋อ
นะครับแต่ปัญหาของเราก็คือเราไปแจ้งความว่าเขารับของโจรเนี่ยเขาบอกคุณไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะคุณนะลักยักยอกนะครับนั่นคือที่สิ่งชาวบ้านเจอนะครับก็ทำให้เป็นปัญหาแล้วขอให้ไฟแนนซ์ไปร้องทุกข์ไฟแนนซ์ก็ไม่ไปไฟแนนซ์บอกผมไม่สนใจผมฟ้องคุณอย่างเดียวขอให้ไฟแนนซ์ไปตามรถให้หน่อยเพราะเอารถมาขายทอดตลาดแล้วหักส่วนต่างซะจาก เก้าแสน ที่เหลือแล้วจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสน ก็จะเหลือประมาณสัก แปดแสน พอขายทอดตลาดไปสัก หกแสน มันก็เหลือแค่ สองแสน เพื่อเราจ่ายส่วนต่างเนี้ย
อืม
ไฟแนนซ์บอกไม่เกี่ยวผมไม่ตามคุณต้องเอารถมาให้ผมเอง
อืม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้ารถเราถูกขโมยจริงๆอะ
ถูกขโมยจริงๆก็มีประกันภัยจ่ายครับ
แล้วเราต้อง
ถ้ามีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ต้องไปขอไฟแนนซ์มอบอำนาจให้เราไปแจ้งความไหมอะ
รถรถเมื่อมีการเราต้องแจ้งความเพราะเราครอบครองรถอยู่
ไม่จำเป็นต้องรอให้ไฟแนนซ์มอบอำนาจเราเนาะ
ถูกต้องครับรถเราเราไปเราเราถูกลักขโมยเราก็ไปแจ้งความว่ารถคันนี้ถูกลักนะครับเป็นผู้เสียหายในขณะครอบครองหลังจากนั้นเนี่ยไฟแนนซ์ก็สัญญาเช่าซื้อก็สิ้นสุดเนื่องจากรถหาย
เออ อาๆ ทันทีที่ถูกขโมย
ถูกต้องครับสัญญาเมื่อทรัพย์ที่เป็นเช่าเช่าเช่าหายหมดแล้วครับเราเช่าบ้านไฟไหม้หมดแล้วสัญญาเช่าก็สิ้นสุดเราเช่ารถ
อา แล้วไฟแนนซ์เขาจะยอมเหรอ?
ก็สัญญาสิ้นสุดนะครับกฎหมายมันสิ้นสุดเมื่อทรัพย์สินสูญหายหรือเสียหายทั้งหมดให้สัญญาสิ้นสุดในสัญญาเช่าซื้อมันเขียนอยู่
อา
คราวนี้ก็มาดูกันว่าใครเป็นคนก่อให้เกิดความเสียหายนะครับถ้ามีประกันภัยประกันภัยก็ไปจ่ายให้กับไฟแนนซ์เพราะปกติเวลาเราทำสัญญาเช่าซื้อเราก็มีประกันเอ่อมีประกันภัยรถไว้ถูกไหมครับประกันภัยก็จ่ายไปนะครับจ่ายไปก็เอาไปจ่ายค่าไฟแนนซ์นะครับถ้าเกิดว่าไม่พอค่าเสียหายอย่างอื่นที่ไฟแนนซ์ยังขาดอยู่ไฟแนนซ์ก็เรียกเอาจากเราได้
อ้าวแล้วทำไมไม่เรียกจากประกันภัยล่ะคะ
ต้องพิสูจน์ออกมา
มาเรียกจากเราได้ไง?
ประกันภัยก็จำกัดจำนวนสิครับโถ
อ๋อ
แหม ประกันภัยก็มีเบี้ยประกันภัยคุ้มครองจำจำนวนไว้อยู่
<chuckles> เนาะ เออ อย่างบางคนนี่ออกรถใหม่ อา ป้ายแดงเลย อีซูซุ
ครับ
แล้วก็ไม่มีที่จอดรถก็ไปจอดไว้หน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็คิดว่าตัวเองก็ป้องกันสุดฤทธิ์สุดเดชอะนะใส่
ครับ
ล็อกพวงมาลัย ใส่ล็อกนู่นนี่อย่างดี ปรากฏว่าตื่นเช้ามา เห็นไอ้ที่ล็อกพวงมาลัยอยู่ อยู่ข้างฟุตบาทอะรถหาย
ครับ ครับ
ถ้าอย่างงี้เนี่ยแจ้งความ
ครับ อ่า
แล้วเรากับไฟแนนซ์จบกันเลยใช่ไหม?
สัญญาสิ้นสุดเพราะรถหาย
เราไม่ต้องรับผิดชอบ
ก็ดูว่ามีความเสียหายอะไรกันบ้างที่ไฟแนนซ์ได้รับจาก
ก็รถหายทั้งคันแค่นั้นน่ะ
ครับดูว่าไฟแนนซ์ได้รับสินค้ามานะครับแล้วก็มีค่าเสียหายอย่างอื่นไหมจากการเสียหายที่เขาจะได้จากค่าสัญญาตลอดทั้งสัญญาถ้าเขาพิสูจน์ได้ก็เอาไปถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็จบเหมือนที่ศาลว่านะครับต้องดูว่าเขาเรียกค่าอะไรบ้างไหมนะครับถ้าไม่มีแล้วก็จบ
อืม เขาจะเรียกค่าอะไรอะ เขาจะมาเรียกค่าอะไร?
ออกบางทีเขาค่าจากดอกเบี้ยสัญญาเขาที่เขาเสียหายจากการที่เราแล้วอีกอย่างที่ประกันภัยไม่จ่ายต้องระวังนะจอดรถไว้ที่หน้าถนนนะครับลงเข้าไปติดต่อในร้านเสียบกุญแจสตาร์ทรถ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ตัวเองไปซื้อของกลับมารถหายบริษัทประกันภัยไม่จ่ายนะ
พวกมอไซค์อะ มอไซค์
รถยนต์ก็มีตัวเองในประมาทเลินเล่อนะครับเป็นความผิดของตัวเองที่ไม่ดูแลรักษารถเหมือนวิญญูชนรักษารถของตนเองถูกไหมครับ
เหรอ? อันนี้ประกันไม่รับผิดชอบ
ประกันไม่จ่ายประกันไม่จ่ายก็มีใน
เราต้องจ่ายให้ไฟแนนซ์เอง
ในคำพิพากษาศาลฎีกาประกันไม่จ่ายประกันก็สู้นะครับว่า
พี่ณรงค์แล้วเราเคยได้ยิน ขออนุญาต ได้ยินคำว่าผ่อนกุญแจคืออะไรคะพี่?
ก็นี่แหละครับรถหายนะครับพอรถหายเสร็จก็ต้องผ่อนค่าเช่าซื้อที่ส่งต่อไปนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่
อา
แล้วก็รถก็ไม่มีแล้วนะครับนะครับ
ก็ขโมย ขโมยไป
ครับก็ขโมยไปนะครับเราแจ้งความก็ถ้ามีความเสียหายไฟแนนซ์ก็จะเรียกความเสียหายก็เรียกผ่อนกุญแจการผ่อนกุญแจอีกดอกก็คือคนที่เราค้ำประกันหรือเช่าซื้อไปนะครับเอารถไปแล้วแล้วก็ไม่ผ่อนนะครับหรือไม่ก็ขายเขาต่อเหมือนเมื่อกี้
อืม อือฮึ
กุญแจมีสองดอกขายเข้าไปหนึ่งต้นหนึ่งดอกแล้วให้เขาไป
อืม อืม
ปรากฏว่าไอ้นุ่นยักยอกไปแล้วครับไฟแนนซ์ก็มาทวงเราก็คนที่มาร้องเราก็ผ่อนกุญแจไว้ตั้งแปดเดือนแล้วคนที่มาร้องเราขอความช่วยเหลือจากเราก็ผ่อนอยู่ทุกเดือนนะครับขอร้องนะครับขอร้องให้ตามด้วยหน่อยที่ฉันผ่อนอยู่ทุกงวดตอนนี้แล้วตอนนี้ก็เริ่มไม่ไหวถึงมาร้องขอความช่วยเหลือไง
อ๋อ เขาไม่ผ่อนก็ไม่ได้
ไม่ผ่อนก็ไฟแนนซ์ก็ฟ้องเขาบังคับคดีเขามีบ้านมีรถนะเขามีบ้านมีทรัพย์สินอื่นโทษทีเขามีนาเขามาจาก
โอ้โฮอันนี้ผ่อนกุญแจของแท้
น่าจะภาคอีสานนั่นแหละวันนั้นที่มามาร้อง
เป็นกุญแจที่แพงมาก ไม่ได้ซ่อมเลย
เขาเรียกผ่อนกุญแจเขาก็คือไปแล้วนะครับหรือไม่ก็ค้ำประกันเขาเขาไม่จ่ายนะครับเราก็
อ้อ อืม
จ่ายอยู่คนเดียวไม่ได้ใช้รถนะครับเขาเรียก
งั้นถ้าเกิดใครมาชวนเราเป็นผู้ค้ำประกันควรจะพูดยังไงดีพี่ณรงค์?
หลักคือปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะครับปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธปฏิเสธไม่ได้ก็ดูจำนวนว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเป็นหนี้ตามสัญญาค้ำประกันนั้นเรามีศักยภาพที่จ่ายหรือไม่อย่างเช่นค้ำประกันเข้าทำงานนะครับคุณONUMAจะเข้าทำงานเขาบอกต้องการข้าราชการ ซี เจ็ด สักคนหนึ่งค้ำประกันหน่อยแล้วกันนะครับวงเงินไม่เกิน สองแสน เพราะคุณONUMAไม่ได้ทำงานด้านการเงินนะครับโอเคคุณONUMAบอกพี่ณรงค์ค้ำประกันได้หน่อยเท่าไหร่ครับคุณONUMAทั้งนี้ผู้ค้ำประกันรับผิดไม่เกิน
อืมๆ
สองแสน อย่างเงี้ยเราก็ดูนิดนึง
อืมๆๆ จำกัดจำนวน
แต่ถ้าไม่จำกัดจำนวนอย่างเป็นเจ้าที่บัญชีเจ้าที่การเงินเจ้าที่ต้องการแคชเชียร์เช็คเราบอกโอ้ไม่ไหวไม่ไหวครับผมไม่กล้าค้ำเพราะมันไม่จำกัดจำนวนผมกลัวจะมาเดี๋ยวบ้านรถผมไม่หมดเหมือนกันแต่ถ้าสองแสนลุงให้ได้ลูกอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปคุยกันให้ชัดจะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับ
อืมๆ อ๋อ เห็นด้วยนะ ถ้าเกิดจะทะเลาะกันก็ ทะเลาะกันซะตอนแรกไปเลย
ตอนนี้ <chuckles>
คือทะเลาะกันตอนแรกไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินนะท่าน
ถูกต้องครับ
นายประกันแต่ถ้าไปทะเลาะกันตอนหลังเสียเงินไปแล้วแน่
เสียไปแล้วตอนนั้นเสียบ้านเสียอะไรไปแล้วนะครับ แล้วมาทะเลาะกันหน้าก็มองกันไม่ติด
ๆพี่นรงค์อย่าพูดได้ไหมเพราะคือเซ็นค้ำประกันไปคนหนึ่งเนี่ย
นะครับ อ๋อครับครับคงไม่หรอกครับ เพราะเราเป็นคนดีฮะ เราไม่มีใครมาทำอะไรเราหรอก
พูดจาดีนะ
<laughs> ให้กำลังใจฮะ
ให้กำลังใจกันเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะต้องขอบคุณท่านอัยการณรงค์ศรีระสันต์อย่างยิ่งค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
<chuckles> ครับผม ครับสวัสดีครับ